มาถึงตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กันแล้วนะครับสำหรับวันพีชซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด ภาค เอ็กเฮด โดยตอนนี้ก็มีชื่อว่าปิดล้อมทุกทิศทางแผนการหลบหนีจากเกาะ เอ็กเฮด ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมมาได้เลยครับ หลังจากที่ยอคุยกับพวกห้าผู้เฒ่านะครับลูฟี่ก็ได้หยิบอุปกรณ์สื่อสารมาพูดว่าเขาคือมังกี้ดีลูฟี่ชายผู้ที่จะเป็นราชาโจรสลัดซึ่งเสียงของลูฟี่ก็ดังไปทั่วเกาะเอ็กเฮดนะครับรวมไปถึงพวกห้าผู้เฒ่าก็ได้ยินเช่นกันทำให้ทุกคนต่างก็งงแหละครับว่าลูฟี่มันพูดอะไรของมันหลังจากนั้นลูฟี่ก็ป่าวประกาศว่าพวกเขาได้ตัวของด็อกเตอร์เวกาพังแล้วแต่ถ้ายังเสียดายชีวิตของยอร์กอยู่ก็จงถอยเรือทั้งหมดออกไปจากชายฝั่งซะซึ่งทางนั้นยอร์กก็ขอร้องให้ช่วยอยู่ใกล้ๆนะครับเมื่อทุกคนได้ยินดังนั้นก็ยิ่งงงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงคิสรุกับพวกทหารก็เช่นกันซึ่งมันก็ทำให้พวกทหารมองว่าลูฟี่นั้นเป็นจอมวายร้ายชัดๆโหดเหี้ยมสมคำล่ำลือจริงๆส่วนทางด้านมอร์แกนที่กำลังดักฟังเรื่องราวอยู่เหมือนกันก็งงเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นรวมถึงวิวิที่ตกใจเป็นอย่างมากที่ลูฟี่ประกาศออกมาอย่างนั้นจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดไปที่แมรี่จัวนะครับซึ่งพวกฮาบเท่าที่ได้ฟังบทสนทนาอยู่ก็ได้คุยสายกับลูฟี่และถามว่าตอนนี้มีใครอยู่กับเขาบ้างซึ่งในขณะที่ลูฟี่กำลังจะตอบพวกห้าผู้เฒ่าโรบินก็ได้ห้ามเอาไว้นะครับทำให้พวกห้าผู้เฒ่านั้นจำได้ว่านั่นเป็นเสียงของโรบินโดยโรบินก็บอกกับลูฟี่นะครับว่าเสวนากับพวกนั้นไปก็มีแต่จะทำให้รู้ข้อมูลของพวกเขาเปล่าๆลูฟี่ก็บอกว่าจริงด้วยขอโทษทีแต่เมื่อกี้ก็น่าจะทำให้พวกนั้นถอยทัพไปได้ใช่ไหมอุซปก็บอกว่ามันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงอย่ามาดูถูกศัตรูสิจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่ตาลุงเซตเทิลนะครับซึ่งลุงแกก็บอกว่าตอนนี้พวกเขาจะต้องปกป้องอยู่สามสิ่งอย่างแรกคือความปลอดภัยของยอร์กอย่างที่สองคือบันทึกของพังเรคคอร์ดซึ่งเป็นเสมือนมันสมองของเวก้าพังอย่างสุดท้ายคือเตาปฏิกรณ์ที่ใช้สร้างมัตเทอร์เฟรมส่วนที่เหลือจะเสียไปก็ช่างแต่พลเรือโทโดเวอร์แมนก็บอกแหละครับว่าในนั้นยังมีพวกล็อบรุจิกับพวกเจ้าหน้าที่ไซเฟอร์โฟอยู่แต่ตาลุงเซตเทิลก็บอกว่าแกคิดเผื่อไว้ถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเพราะเป็นสิ่งที่ต้องเรียงลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆและให้คิดซะว่าชีวิตมนุษย์เป็นเหมือนหนอนแมลงเพราะต่อให้จำนวนมันลดลงเดี๋ยวมันก็เพิ่มขึ้นมาใหม่จากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ตัดกลับมายังชั้นวิจัยนะครับโดยยอร์กนั้นได้ร้องไห้บอกกับพวกลูฟี่ว่าเธอนั้นได้ทำสัญญากับห้าผู้เฒ่าแล้วถ้าลงไม้ลงมือกับเธอแล้วก็พวกเขาได้หายไปพร้อมกับเกาะนี้เหมือนกับตอนที่โอฮาร่าแน่นามิเลยใช้กระบองฟาดไปที่ยอร์กนะครับเขาก็บอกว่าอยากฟ้องก็เชิญไปฟ้องเลยพวกเธอไม่กลัวหรอกส่วนทางด้านชอปเปอร์ก็ถามอาการของโรบินว่าแผลของเธอเป็นยังไงบ้างโรบินเลยขอบใจชอปเปอร์ที่ช่วยทำแผลให้ส่วนทางด้านของคาคุก็เหมือนจะบาดเจ็บอย่างหนักนะครับจากการที่เขาได้ปะทะกับเซราฟิมถึงสองตัวส่วนทางด้านลิลลี่ก็เอาแต่ร้องไห้คร่ำครวญถึงชากะพิทาโกรัสและเอดิสันที่จากไปแต่เอดิสันก็บอกว่าฉันยังไม่ตายโว้ย ซึ่งทางด้านอุซปก็บอกให้พวกเธอเงียบๆหน่อยเพราะเขากำลังติดต่อกับชั้นใต้ดินอยู่ส่วนทางด้านลูฟี่กับบอนนี่ก็ไม่สนใจอะไรเลยนะครับเอาแต่กินอย่างเดียวซึ่งในขณะนั้นเองนะครับลูจิก็ได้แอบส่งข้อมูลไปให้กับกองทัพเรือว่าด้านในมีผู้บาดเจ็บสี่รายตายไปสองและในขณะที่ลูจิกำลังจะบอกสถานการณ์ของกลุ่มหมวกฟางฮาคุก็ถามว่าเขากำลังกระซิบอะไร แต่รุจิก็บอกว่าเปล่าแค่พูดคนเดียวจากนั้นอุซบก็ติดต่อกับพวกไซเฟอร์โพที่อยู่ชั้นใต้ดินได้นะครับได้ถามว่าพวกเขาเป็นยังไงบ้างจากนั้นพวกเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากอุซบพร้อมกับได้ทานอาหารหลังจากที่ไม่ได้ทานมานานทำให้พวกไซเฟอร์โพขอบคุณกลุ่มหมวกฟางกันยกใหญ่แต่ก็มีบางคนบอกว่าอย่าไปสรรเสริญพวกนั้นมากเพราะยังไงก็ถือว่าเป็นศัตรูแล้วพวกเขาก็ขอร้องกับอุซบว่าหลังจากนี้ช่วยปล่อยพวกเขาได้ไหมแต่อุซบก็บอกว่าคงจะทำแบบนั้นไม่ได้พวกเขาเลยบอกว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ย้ายพวกเขาไปอยู่ที่อื่นได้ไหมเพราะเจ้าพวกนั้นมันน่ากลัวจนอยู่ไม่สุขเลยซึ่งก็หมายถึงพวกเซราฟิมนั่นเองนะครับอุซบเลยถามว่าเซราฟิมอยู่ฝั่งพวกเขาไม่ใช่เหรอซึ่งพวกเขาก็บอกว่ามันก็ใช่แต่ถ้าพวกนั้นเกิดอาละวาดขึ้นมาอีกจะทำยังไงจากนั้นเราก็จะได้เห็นนะครับว่าเซราฟิมทั้งสี่นั้นถูกจับขังอยู่ในบับเบิลบอลซึ่งตะลุงเบกพังก็ตอบกลับมาว่าบับเบิลบอลนั้นสร้างขึ้นมาจากวัตถุดิบเหมือนกันกับบับเบิลชิลที่ติดตั้งเอาไว้ในแปซิฟิต้ามาร์คสามและฟองพวกนี้ก็ทนได้แม้กระทั่งกระสุนปืนใหญ่เพราะส่วนประกอบของมันนั้นมีพลังของท้องทะเลเป็นส่วนผสมและไม่มีอาวุธไหนที่จะดีไปกว่านี้ในการจับตัวผู้มีพลังพิเศษอีกแล้วซึ่งอุซบก็บอกว่าสุดยอดไปเลยนึกว่าเป็นแค่ฟองธรรมดาซะอีกซึ่งทางด้านเอชฮอกก็บ่นแหละครับว่าพวกเขาต้องมาถูกของแบบนี้ขังเอาไว้เหรอเนี่ยส่วนทางด้านเอสเน็กก็บอกแหละครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะพวกเธอไม่ได้รับคำสั่งให้จัดการกับพวกเขาและพวกเขาก็ไม่ได้อยู่ในสายตาเธออยู่แล้วจากนั้นแฟรงกี้ก็ขอบคุณเอสเน็กผ่านแมลงสื่อสารนะครับที่เธอช่วยคลายพลังของเธอออกให้ซึ่งตะลุเวกพังก็สงสัยในตัวของเอสเน็กแหละครับเพราะแกไม่เคยโปรแกรมให้เธอเป็นแบบนี้เดี๋ยวภาพก็ตัดไปให้เราเห็นนะครับว่าก่อนที่เอสเน็กจะถูกจับขังลูฟี่ได้ขอร้องให้เธอช่วยคลายพลังออกให้เพราะคนพวกนั้นเป็นพรรคพวกของเขาและก็มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่ช่วยพวกนั้นได้เมื่อลูฟี่ขอร้องแบบนี้นะครับเอสเน็กก็เขินอายก่อนที่จะบอกว่าเข้าใจแล้วเธอจะทำให้เพราะงั้นช่วยเลิกมองตาเธอแบบนั้นสักทีซึ่งทางด้านจินเบย์ก็บอกแหละครับว่าขนาดแฮนค็อกตัวจริงที่นิสัยแย่แต่ต้องแพ้ให้กับลูฟี่ไม่นึกเลยว่าเซราฟิมก็เป็นเหมือนกันน่าสนใจจริงๆซึ่งเมื่อได้ยินข้อมูลดังนั้นนะครับตาลุงเวกพังก็รีบจดบันทึกในทันทีเขาก็บอกว่าข้อมูลที่ถ่ายทอดผ่านองค์ประกอบทางสายเลือดเวลาสร้างโฮนี่นั้นมันช่างน่าสนใจจริงๆซึ่งทางด้านลูฟี่ก็ได้ขอบคุณเอสเน็กอีกครั้งนะครับทำให้เธอได้เขินพร้อมกับกรี๊ดออกมาและถามว่าเมื่อกี้เขาบอกรักเธออย่างนั้นเหรอแต่นายแอตลาสก็คุยกับตาลุงเวกพังว่าทั้งที่ระบบการสื่อสารกลับมาใช้ได้แล้วแต่ก็ยังเปิดฟอนเทียโดมไม่ได้อยู่ดีซึ่งตาลุงเวกพังก็บอกแหละครับว่าถ้าหากไม่คลายบาเลออกพวกเขาก็หนีออกไปไม่ได้แต่นั้นยอก็ได้หัวเราะเยาะเย้ยว่าเปล่าประโยชน์เพราะมันมีรหัสรักษาความปลอดภัยอยู่ซึ่งมันไม่ได้ถูกอัปเดตเข้าไปในสมองของเวกพังคนอื่นๆและตัวของยอก็จะไม่บอกพวกเขาด้วยทำให้เดลิสยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่นะครับยอเลยขับออกมาและบอกว่าเธอมีรหัสกับรัฐบาลโลกเป็นเกราะป้องกันชั้นดีเลยก่อนที่จะบ่นว่าหิวอีกแล้วจากนั้นสตุซี่ก็ได้เข้ามาคุยกับตาลุงเวกพังว่าตอนนี้พวกเขาโดนล้อมเอาไว้ทุกทิศทางเลยแถมอีกฝ่ายยังมีเรือรบเล็กใหญ่รวมกันกว่าร้อยลำและกำลังทหารรวมๆกันแล้วน่าจะประมาณ สามหมื่น นายตาลุงเวกพังก็หันไปพูดกับนามิว่าเธอเป็นต้นหนเรือของกลุ่มงั้นสินะนามิก็บอกว่าใช่แล้วซึ่งนามิก็บอกกับตาลุงเวกพังว่าตอนนี้ยังล็อกเป้าหมายใหม่ไม่เสร็จแต่แค่มีการที่ล็อกไว้ตอนที่อยู่แคว้นวาโนะก็น่าจะใช้ได้แต่ลุงเวกพังได้บอกว่าเกาะนั้นคือเกาะเอลบัฟสินะทำให้ลูฟี่กับอูซบถึงกับตกใจนะครับเพราะพวกเขาอยากจะไปที่เกาะคนยักษ์เอามากๆจากนั้นทั้งสองก็ดีใจแล้วก็ร้องรำทำเพลงใหญ่เลยส่วนทางด้านรุจิก็แต่จ้องสตุซี่เนื่องจากยังเคืองที่เธอหักหลังพวกเขาสตุซี่เลยบอกให้เลิกจ้องเธอสักที จากนั้นตาลุงเวก้าพังก็บอกว่าโชคดีที่เรือของกลุ่มหมวกฟางจอดในโซนวิจัยเพราะชายฝั่งทุกทิศมีแต่เรือของกองทัพเต็มไปหมดการจะออกจากท่าเรือตามปกติคงเป็นไปไม่ได้ซึ่งทางที่พวกเขาจะไปนั่นก็คือฝั่งตะวันออกเฉียงเหนืออีกฟากของเกาะและโชคยังดีที่เวก้าพอสวันอยู่กับเรือของพวกเขาด้วยโดยทีแรกลุงแกจะใช้เวก้าพอสวันผ่าแนวล้อมของกองทัพออกไปแต่หุ่นตัวนั้นมันบินได้แค่เฉพาะน่านฟ้าของเกาะเอ็กเฮดเท่านั้นถ้าออกไปมันก็จะร่วงทันทีแต่แฟรงกี้ก็บอกว่าไม่มีปัญหาถ้าถึงตอนนั้นพวกเขาก็ใช้คูเดอร์เบิร์ดของเรือซันนี่บินต่อไปได้เลยซึ่งถ้าหากบินไปได้ไกลสักหนึ่งกิโลก็คงไม่มีใครตามมาได้ทันแล้วทำให้ตาลุงเวก้าพังถึงกับตกใจนะครับที่รู้ว่าเรือนั้นสามารถบินได้ถึงหนึ่งกิโลลุงแกเลยบอกว่าเยี่ยมมากดำเนินตามแผนนั้นได้เลยแต่แอตลาสก็บอกว่ายังไงก็ต้องปลดฟอนเทียโดมให้ได้ซะก่อนยอกเลยบอกว่ายังไงเธอก็ไม่มีทางบอกรหัสแต่เหล่าเวก้าพังที่เหลือก็ร่วมแรงร่วมใจกันพยายามเจาะระบบให้ได้นะครับและบอกว่าอย่ามาดูถูกเวก้าพังเป็นอันขาดจากนั้นตาลุงเวก้าพังก็ฝากให้ลิลิธกับพวกลูฟี่ไปที่เวก้าพอสวันเพื่อย้ายเรือไปฝั่งด้านหลังซึ่งพวกเขานั้นต้องรีบกันหน่อยเพราะบาเรียจะคลายออกเมื่อไหร่ก็ได้และถึงแม้ว่ามันจะทำให้พวกเขาหนีออกไปได้แต่ในขณะเดียวกันศัตรูก็จะโจมตีเข้ามาได้เช่นกันซึ่งในระหว่างที่วิ่งไปนั้นนะครับลิลิธก็บอกกับพวกลูฟี่ว่าเธอไม่เคยออกจากเกาะนี้มาก่อนเลยครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกแต่แฟรงกี้ก็บอกแหละครับว่าพวกเขาไม่ได้ไปเที่ยวกันนะส่วนลูฟี่ก็บอกว่าเสบียงคงไม่พอแน่ซึ่งบอนนี่ก็เห็นด้วยเพราะปริมาณเท่านั้นวันเดียวก็หมดแล้วคงต้องเอาพิซซ่ามาเพิ่มลูฟี่เลยบอกว่าเอาแค่ชีสไปก็ได้เดี๋ยวซันจิทำพิซซ่าให้กินบอนนี่เลยชมว่าซันจินั้นทั้งทำอาหารเก่งทั้งยังสู้เก่งอีกด้วยทำให้ลูฟี่นั่งงงกับบอนนี่เลยครับที่อยู่ๆก็อารมณ์ดีขึ้นมาซึ่งนั่นก็คงเป็นเพราะเหตุการณ์ที่บอนนี่ไปเจอมาผ่านความทรงจำของคูมะนั่นเองและบอนนี่ก็บอกว่าเธอนั้นไม่คิดที่จะฆ่าตาลุงเวกาพังแล้วล่ะลูฟี่เลยบอกว่าถ้างั้นก็ดีก่อนที่เขาจะถามว่าเมื่อคืนเธอร้องไห้ทั้งคืนเลยงั้นเหรอบอนนี่ก็ปากแข็งบอกว่าไม่ได้ร้องนะครับจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาที่กองทัพเรือนะครับซึ่งพวกเขาก็ได้รับรายงานสถานการณ์ภายในจากรุจิและพอได้ทราบข้อมูลคิสรุก็ได้เข้ามาคุยกับตาลุงแซทเทิลและบอกว่าถึงพวกนั้นจะพูดจาอวดดีเหมือนกับตัวเองคุมทุกอย่างได้แต่จริงๆแล้วถูกขังอยู่ข้างในแล้วตาลุงแซทเทิลก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้และบอกกับคิสรุว่าฟอนเทียโดมนั้นใช้ระบบเลเซอร์กันส่วนคิสรุก็เป็นแสงน่าจะพอเข้าไปได้คิสรุก็บอกเลยครับถ้าว่ากันตามตรงก็เข้าไปได้แต่พวกของเขาที่อยู่ข้างล่างกำลังปกป้องเวกาพังอยู่แต่ลุงเซทเทิลเลยบอกให้คิสรุบินเข้าไปแต่คิสรุก็บอกว่าอีกฝ่ายเป็นลูกผู้ชายที่เตรียมใจพร้อมที่จะยืนหยัดต่อสู้ซึ่งถ้าหากไม่ให้เกียรติเขาตัวของคิสรุเองก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอย่างนั้นก็ขอให้เขาได้ทำในสิ่งที่ควรทำจะดีกว่าและอีกอย่างการให้พวกเขาเปิดฉากโจมตีก่อนก็เท่ากับว่าเป็นการเปิดทางให้เซโตมารุออกคำสั่งให้พวกซีวิตเวฟอนจำนวนมากรวมไปถึงแปซิฟิต้าอีกห้าสิบตัวบุกเข้ามาโจมตีเรือของพวกเขาและความเสียหายก็อาจจะร้ายแรงกว่าที่คิดเมื่อได้ฟังแบบนั้นก็ทำให้ตะลุงเซตเทิลถึงกับกุมขมับนะครับก่อนที่จะถามว่าแล้วรู้ตำแหน่งของเตาปฏิกรณ์ไหมคิสรุก็บอกว่ารุจิเป็นเจ้าหน้าที่ฝีมือเยี่ยมเขาได้ส่งข้อมูลทั้งหมดที่พวกเขาอยากรู้มาให้แล้วจากนั้นเราก็จะได้เห็นนะครับว่าเหล่าทหารเรือเตรียมพร้อมที่จะออกรบกันแล้วโดยคำสั่งเตรียมตัวรบนั้นได้ถูกกระจายไปยังเรือรบทุกลำและทันทีที่ผู้ใช้วิชาทั้งหกเริ่มการโจมตีก็ให้ยกพลขึ้นบกจากนั้นก็ปล่อยตัวเหล่าเจ้าหน้าที่ไซเฟอร์โพที่ถูกจับออกมาส่วนปืนใหญ่ที่เตรียมเอาไว้ไม่สามารถทำอะไรแปซิฟิต้าได้จึงให้เล็งเป้าไปที่พวกซีวิตเวฟอนแทนซึ่งในขณะเดียวกันพวกลูฟี่ก็ได้ไปถึงเวก้าพอสวันกับเรือซันนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ดูเหมือนว่าลูฟี่จะติดเล่นไปหน่อยนะครับแฟรงกี้เลยโวยใส่ว่าช่วยจริงจังหน่อยได้ไหม และแล้วคิสรุก็ได้ใช้ท่ากระจกยาตาพุ่งเข้ามาภายในเกาะเอ็กเฮดซึ่งทางด้านเซโตมารุก็รู้ถึงการมาของคิสรุจึงได้ทำการสั่งพวกแปซิฟิต้าให้ออกมาโจมตีและกำจัดศัตรูทุกคน จากนั้นตัวของเซโตมารุก็ได้ตั้งท่าเตรียมตั้งรับการโจมตีของคิสรุนะครับซึ่งพอคิสรุพุ่งมาถึงเขาก็บอกว่าการป้องกันของเขานั้นแข็งแกร่งที่สุดในโลกส่วนทางด้านลูฟี่ที่กำลังเล่นสนุกอยู่ก็สัมผัสได้นะครับว่าตอนนี้มีคนที่แข็งแกร่งได้บุกเข้ามาภายในเกาะแล้ว และในหาในวันพีชตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าใครที่ชอบอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ